เ็ 1> 1วันกำไรหลักแสนแลลาออกจากพยาบาลเรียบร้อยแล้วคะ่ะอาจารย์แม่คะ่ะเคยเป็นพยาบาลวิชาชีพมาก่อนคะ่ะรับราชการมามากกว่า30ปีคะ่ะวิาสาตร์ฟฟีฟเนี่ยเหมาะมากเลยสําหรับคนที่ต้องการเกี่ยวกับระบบภูมิกันทั้งหมดฟื้นฟูร่างกายแบบเร่งด่วนเลยนะใครที่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้เนี่ยเป็นลมพิษผื่นขึ้นง่ายบางทีก็หายใจไม่ออกแน่นหน้าอกหรือคนที่ ป่วยจากโควิด1 9มานว่อกนซึ่งคนกลุ่มนี้ต้องการฟื้นฟูร,ระบบภูมิคุ้มกันมากที่สุดและกลุ่มโรคที่น่ากลัวมากเลยคือกลุ่มโรคที่เกิดจากปฏิกิริยาของระบบภูมิคุ้มกันอย่างเช่นเบาหวานชนิดที่หนึ่งเป็นกันเยอะมากโดยเฉพาะช่วงนี้เทศกาลนี้ถ้าด้านกายได้รับเชื้อไวรัสนะเป็นกันเกือบทุกคนเลยหรือแม้แต่ไทรอยด์เป็นพิษต่อโควิดปัญหาข่าวข้อของผู้สูงอายุความดัน ภูมิแพ้เกาลูมาตอยคนที่มีเกี่ยวกับเรื่องปวดเมื่อยหรือแม้แต่ไมเกรนออฟฟิซินโดมกลุ่มนี้ตอบรับดีมากดีใจที่ลูกค้าอินบ็อก์มาขอบคุณดีใจที่ได้ช่วยค่ะคนกลุ่มนี้นะได้มาปรึกษาอาจารย์แม่ค่ะจากเซต1เดือนกลับมายกลังเยอะมากแล้วก็ทานทั้งครอบครัวค่ะอาจารย์แม่ไร์สดลูกค้าทักเกือบทุกคนง่ายยอจองพรีออเดอร์ไม่ได้ใช้เงินตัวเอง7วันกาไรหลักแสน เจ็ดวันกำไรหลักแสนอาจารย์แม่ยินดีให้คันแนะนำธุรกิจจับเงินในอากาศพ่อมดคอฟฟกาแฟสมุนไพรผ่อนคลายได้สุขภาพ